สวัสดีครับในผมTATKUNGนะครับจะมา reaction เคยนะซึ่งจะมา reaction Blue Lock นะครับผมในซีซั่นที่สอง อี พี ที่เท่าไหร่วะจำไม่ค่อยได้แล้วคนดูหกเนาะเออหรือในตอนที่หกนั่นเองนะครับผมซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วจะเป็นเหตุการณ์ประมาณว่า อ่ะเหมือนเราจะได้ผู้เล่นตัวจริงทั้งสิบเอ็ดคนเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ มีเป็นประเด็นที่แบบประมาณว่าเหมือนชิโดอ่ะโดน Blue Lock ดึงตัวไป feel นั้น แล้วก็มีอะไรอีกอะ เหมือนไอซาเอะมันก็จะมีเรื่อง กับทีมญี่ปุ่นอะไรเงี้ยอ่ะชิโร่มันก็มีเรื่องด้วยทุกความที่แบบแม่งห้าวตีนทั้งคู่เออก็ โดนเขาอ่ะงั้นเราไปดวลกันหน่อยไหมอะไรเงี้ย ก็จะได้พิสูจน์ฝีมือได้อะไรเงี้ยเนาะก็นั่นแหละคนดูซึ่งคลิปนี้เป็นยังไงต้องติดตามรับชมกันเนาะเพราะเหมือนตอนนี้เหมือนตอนที่แล้วอีโก้เอโก้เขาจะบอกว่า อ่ะพวกมึงต้องเข้า flow ให้ได้อะไรเงี้ยเอาง่ายคือแบบแม่งสอนสภาวะการเข้า flow แล้วว่าต้องทำยังไงอะไรเงี้ยบอก trick แล้วกันว่าต้องเป็นประมาณไหนเราต้องแบบ มีความมุ่งมั่นกับความพยายามอะไรเงี้ยมันต้องแบบสมมาตรกันอะไรเงี้ยมันถึงจะแบบเข้า flow ได้พอดีอะไรเงี้ยเนาะ ก็นั่นแหละคนดูซึ่งคลิปนี้เป็นยังไงต้องติดตามรับชมกันเนาะ ก่อนจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืม กดไลค์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ต่อไปเนาะโอเคครับมาเริ่มคลิปก่อนนะครับผม อ่ะฮะ
お疲れ、天才ちゃん。ちょっと話いいかな？
กัปตันใช่ปะ ไอคุเหรอชื่อมันอะ
なんだ、手短に話せ。
<laughs> มึงรีบไปไหนวะ
はいはい。うちのエースの仙道とオタクの連れてきた暴力おまけがまた揉めてさ。
ตีกันอีกแล้วเหรอ
どうも反りが合わんのさ。
知るか。だったらあのゴミエースをメンバーから外せ。
อู้
んにゃ、
ตัดปัญหาไปงั้นเหรอ
君にはゴミかもしんないけど、
แต่เป็นหัวใจสำหรับพวกมึงใช่ปะ
仙道は俺らにとっちゃエースなんだわ。だからうちのメンバーのほとんどがさ、仙道が外れるなら試合には出ねえって言ってんのよ。このままだと辞退者続出でボイコットになるけど、
อ่าปัญหาจะแบบไม่ลงรอยเนาะ อืม
それでも意見を通すかい、天才ちゃん。
脅しか。
ฟิลนั้นอะ
いやいや、試合中止はさすがに誰も望んでないでしょう。ただ、客寄せパンダにされてる君への俺からの優しさよ。
มึงได้กลัวลูกค้าเหรอ
何が望みだ。
เออจริง
指導を使わずに俺たちを勝たせろ。天才ならそんくらいできるっしょ。
แล้วกูจะเอามาเพื่อ
それはチームの総意か、それともジェイエフユーの大人どもの入れ知恵か。
อ่า
ああ、まあ
ผู้ใหญ่สอนมาแน่เลยมึงนี่
きゅうじゅうきゅうパーセントは今の俺たちにお前が何をもたらすのか知りたいっていう俺のわがままだ。あといちパーセントはキャプテンとしての務めかな。金儲け主義の大人どもは俺も好かん。
อ๋อเหรอ
勝手なキャプテンだな。
เอาจริง
面白い。その挑発、
โอเค
乗ってやる。
あら、サンキュー。
แต่ผมว่ายังไงเขาก็ต้องใช้ชิโร่นะเพราะแบบไหนๆก็เอาชิโร่มาแล้วอะใช่ปะ
意外と可愛いとこあんじゃん。
เอ้าเชี่ยแม่งไม่จับมืออีก โคตรน่าหมั่นไส้เนาะ
勘違いすんな。お前らを試すのは俺の方だ。
โอ้โห
ついてこれなきゃ、俺は試合から降りる。
เชียดเค
はいはい。
โคตรมั่นใจตัวเองเลย
仰せのままに。天才ちゃん。
เชี่ยจะเริ่มแล้วเหรอ อีกหนึ่งอีกหนึ่งวันเนี่ยนะ เวทีใหญ่ โอเคสู้กันเร็วเหมือนกันนะก็ดีเหมือนกันนะ แต่เอาจริงผมก็อยากเห็นฉากฝึกซ้อมของแต่ละคนเหมือนกันนะว่าเขาจะฝึกซ้อมกันยังไงจริงอะ ฮะ status ร่างกายมาของแต่ละคนปะ เจ็ดโมงเช้า
その日、俺は不思議と落ち着いていた。
อ่าไม่ตื่นเต้นใช่ปะ ใครวะเนี่ย โอบาจิระไอ้เชี่ยแม่งกล้ามหลังโคตรแน่นเมื่อกี้
大切なことは
ตื่นสาย
自分が何をすべきかで、
อ่า
相手や場所は関係ない。
วันเล่นเกมเล่นเกม <laughs> มา สงบติสงบสติก่อนเนาะแต่ละคนตอนนี้ก็ อะไรยาอะไรอ่ะ เป็นยาหรือน้ำหอมเมื่อกี้เห็นเขาพกไปด้วยใช่ป่ะคนดู อันดับห้า โอเคกินข้าวเต็มที่เนาะ
そんな風に思えるほど、このじゅうごにちかん、俺たちは目的意識を持ってトレーニングすることができた。
ห้องนี้เป็นคนวุ่นวายเลย โอ้โหบาโระมึงไอ้เชี่ยแม่งเริ่มเล่นเวทแล้วว่ะ
いかにして命を燃やす挑戦的集中へと至るのか。
อ่าคนนี้ก็ศึกษาเกมเนาะแต่ละคนก็
その答えは。
เชี่ยแม่งบิ๊กแมตช์จัด
あ、今日サッカーじゃん。今回の相手って結局何なの？
Blue Lock？まあ全然知らんけど。
ไอ้เฮียไม่รู้จักเลยเหรอวะ
ダイヤモンド世代のアンダートゥエンティにあの糸さえだぜ。負けるわけないだろ。いやマジで来るとは思わなかったね、糸さえ。
แม่งซาเอะแม่งตัวขายตัวนะผมว่าเนาะแบบคนเขาอยากมาดูมันอะ อะไรข้อมูลเกี่ยวกับบอลเหรอ
俺がやりたいサッカーをさせてください。
ダメだ、規律を守らなきゃ。
อ่า
その恵まれた体格を生かして。
チームのためにポストプレーを。
อ่าโอ้ต้นตัดกิ่งนี่เหรอไอ้เชี่ย
おいおい。
ไม่ได้เติบโตในสิ่งที่อยากเติบโตเลยนะเย็ดเค
Blue Lock ね。
ขนของเหรออะไรอ่ะอะไรขนของเหรอเฮ้ยขนของออกเหรออ๋อตรงนี้กลายเป็นที่ที่แข่งบอลเหรอใน Blue Lock อ่ะอ๋อเข้าใจละเช็ดแค่แม่งใช้เป็นสนามได้ด้วยว่ะโอ้เอาเอา
一緒に来るか？
มึงเล่นยังไงให้ขามันหักเนี่ย
うん。
อ๋อผมเหมือนจำได้ว่าตอนต้นซีซั่นแบบลินจะเอาของเล่นตกแล้วมันแตกปะเช็ดแค่พี่พามาดูตัวเองเล่นบอลเหรอมาหลับเหรอมาแข่งกันที่ Blue Lock จริงด้วยป่ะคนดู
でっけえな、こんなところにあったんだ。
生で見るの初めて。
ไอ้เชี่ยแม่งมีแต่คนมาดูซาเอะแม่งไม่มีใครมาดูกูเลย
めっちゃ
เอันนี้
愛しさへの代表初試合と初ゴールが見れるなんてやばすぎ。
ใครวะ เมื่อกี้เหมือนเห็นผมคนผมแดงๆนึกว่าแบบครอบครัวจิฮิริน่าจะไม่ใช่มั้ง
やつな。
会場どんな感じかな。
ขายโคตรดีอ่ะ
次、
ตั๋ว
私取って。
ซาเอะอ่า
えー、嘘だろ。
นี่ตัวขายของดีๆนี่เอง
何これ、雲かしら。
どうだ、買ってやろうか。
いらない。
今後、
มึงไม่เอาของคอลเลคชันจาก Blue Lock กูเหรอ
日本サッカーが世界一になるために必要な要素はただ一つ。革命的なストライカーの誕生です。
อ่าไม่มีใครสนใจเอโกะสักคนเลยผมว่านะ
私は独断と偏見で
おいおい、もう飲んでんのかよ。
全国からじゅうはっさい以下のストライカーさんびゃくめいを選び、世界一のストライカーを作る実験を始めました。
คนคนคนจะคิดว่าไอ้เฮียแว่นเฮียนี่แพร่มเฮียอะไรของมันใช่ปะ
なんかイケて誰あのおかっぱメガネ。
ブルーロックです。
知らねえ。
おお。
やばいね、
เฮ้ยนี่พ่อแม่เขาใช่ปะ
おう、与一が本当にここで試合するのかな。
พ่อแม่ไอ้สังงี้นี่
イトシさえはもちろんだけどさ、オリバー・アイクのディフェンスがマジでやばいのよ。
อืมไอ้คุกคือกัปตันใช่ปะ
サエ君は世界クラスだから別格だよ。僕プライベートでスペインまで見に行っちゃったし。
เยสเคมันเคยดูที่สเปนเลยเหรอ
すごい詳しい。じゃあこのシャンパン開けちゃおっか。
まあ相手は Blue Lock とかいう高校選抜崩れだし、サエ君ハットトリックでごゼロって
โอ้โห หวังห้าศูนย์แล้วทำแฮตทริกเลยเหรอ
やったー、結構近いじゃん。
มา โอ้โหโคตรยิ่งใหญ่อะไอ้เนี่ย อาชิโร่ไม่ได้ลงว่ะ มา สิบห้านาทีใช่ปะ
始まる。
見てイサギ、似合う？
おお、
หมอนะได้เบอร์แปดด้วย
何気に Blue Lock のユニフォームって初めてだよな。
うん、いよいよって感じ。
マジでアンダートゥエンティと戦える。
ああ、ตื่นเต้นเหมือนกันนะ
やべえとこまで来たんだよ。
จริงไกลมากเลยนะ
でも今日で終わりじゃない。
จริง
始まりでしょ、俺ら。
ああ。
いやいや、
โอ้ยเควันนี้แต่งตัวดูดีว่ะ
ギリギリまで悩んだがベンチ入りメンバーが決定した。
ああ。
交代枠はさん。
あ、เปลี่ยนได้สามคน
いつでも試合に入れるように自分をコントロールしておくのを怠るな。
โอเคโอเค
俺入った。
そしてこれが相手のスタメンだ。
あ
指導が入ってない。
なんでだよ、なめてんのか。
あっちでも相性最悪とか。
まあそんなとこでしょう。
เพราะไม่ยังไงชิโดก็ลงเว้ยแต่ไม่ใช่ตอนนี้เว้ย
どの道お前らがやることは変わらない。作戦を遂行しろ。才能の原石どもよ。
ครับผม
世界はまだお前たちを知らない。
เออได้เวลาเฉิดฉายนี่ละ
最高の舞台だと思わないか。
จริงจริงจริง
このきゅうじゅっぷんで運命を変えろ。
ขนลุกเลยนะไอ้คำว่าใช้เวลาเก้าสิบนาทีเนี่ยเปลี่ยนแปลง
世界に
ชีวิตตัวเองอะ
勝つぞ Blue Lock。
しゃ
あ
มา
はい。
さあ行くぞ。いざ決戦へ。
あ、来た来た、Blue Lock。
ああ、集結。
これがアンダートゥエンティ日本代表イレブン。
มา กูรอสู้พวกมึงละมา โอ้โห สาเอะ อยู่หน้าเลยอะมึงอะ ไม่สนใจน้องเขาเลยเหรอไม่ทักกันสักหน่อยเหรอ
あれが愛しさえ。
ちさすがに高ぶるわ。
เออจริงทั้งพี่ทั้งน้องเลย
うん、爆上げ。
いいね、この感じ。
おしゃぶるいがする。君、キーパー？俺、今日キーパー初めて。
มันใช่เรื่องน่ามาคุยไหมนะ
シドってのはお前らの元チームメイトなんだろ。悪いけど今日あいつの出る幕はねえよ。れいてんで終わらせるからよろしく、Blue Lock。
มึงมั่นใจเกินพี่ชาย
うっす。負けたらサッカー人生が終わる。そんな時間を生き抜いてきたから、
จริงจริง
俺は今この舞台にいる。
จริงจริงทุกอีเวนท์ที่ผ่านมาแม่งไม่ใช่ง่ายนะเว้ย ไอ้เหี้ยแม่ง feel เหมือนคุณดูอยู่ในสนามบอลจริงๆเลยคนดู เชี่ยแม่งไม่เดี๋ยวคนมาเชียร์ญี่ปุ่น ก็เข้าใจแหละ Blue Lock เอาแค่โครงการตอนเนี้ยเออเรา Blue Lock ก็คือญี่ปุ่นเหมือนกันได้ป่ะ แต่แบบแฟนคลับแม่งแน่นจริงนะ คนกี่หมื่นคนวะเนี่ย ไอ้เหี้ยกลัวมันตื่นสนามว่ะ ไอ้เหี้ยแม่งภาพ สามดี เหมือนในเกมเลย
すっげえ。
เยอะเยอะจัดอะคนเยอะจัดอะ
さあ、日本国民注目のこの一戦、
ผู้บรรยายเกม
超満員のスタジアムですが、いかがですか、夏木さん。
いやー、もう最高ですね。何なんすかこれ。なんてったって愛しさえが出るんだもんね。
ก็จริง
世界が注目してますよ。
そうですね。
โอ้ทั่วโลกให้ความสนใจเหรอถ้าเกิดเราเกิดในแมตช์นี้แสดงว่าแบบเราก็มีสิทธิ์จะดังระดับโลกได้นะ
それではこちらが両チームのフォーメーションです。注目の糸さえはやはりトップ下のポジション。Blue Lock メインスタジアムからお送りするこの一戦、まもなくキックオフです。
มามามา
本当に俺は
โอ้ย
すごい場所まで来たのかもしれない。Blue Lock に来る前の俺じゃ
อ่ะจริง
想像もできなかった景色がここにある。
จริงจริงเมื่อก่อนมีคนมาดูระดับร้อยคนใช่ป่ะอันนี้แบบระดับ
この大観衆の前で
หมื่นคนอ่ะผมว่าหลักหมื่นหลักแสนอ่ะ
どこまで俺は戦えるんだろう。いや、違うな。周りのことなんてどうだっていい。
จริงจริงจริง
俺は俺に集中しろ。この戦いに夢中になれ。
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ぬりいぞ。何ビビってんだバカ。
กูไม่ได้ปอให้กูเตรียมตัวเตรียมใจก่อนดิ
ワクワクだっつうの。
มาไอ้เหี้ยสาวแม่งโคตรอ่ะโคตรเล้าใจเลยคนดู
行くぞ、潔。
あ、
โอ้ ได้เลยเพื่อน
俺は俺のゴールで世界を変える。
มา
Blue Lock イレブン始動だ。
อ่าคนนี้ซาเอะใช่ป่ะ
こっちの攻撃の形は俺とリン、そしてナギ。
อ่า
まずはこのさんにんで組み立てる。
โอเคทรายแองเกิลใช่ป่ะ
中央のトライアングルがベース。
สวย
今回のこのフォーメーションの基本は、糸師凛をワントップにしたよんごいちスタイル。
สี่ห้าหนึ่งอ่าอ่ากองหน้าตัวเป้าตัวเดียวเลย
しかしこれは守備の時のものと考えろ。攻撃時はこの中核のキーマン、カラス旅人が位置を下げ、センターバックふたりの間に入り、
อืมเข้าใจเน้นป้องกันด้วยเนาะ
スリーバックを形成する。
อืมอืมอืม
なるほど。
そして両サイドバックが位置を上げ、
จะเน้นบุกใช่ป่ะโอเค
さんろくいちという中盤に人数をかけたニトロフォーメーションで戦え。
อ่าเป็นสามหกหนึ่งก็จะละ
これがストライカーだけの人選だからこそ可能な、どこからでも点を奪える可変フォーメーション。
อ่ะจริงจริงแผนนี้ต้องเป็นแต่กองหน้านั้นถึงจะเล่นได้อะ
超攻撃型 Blue Lock システム。
<laughs> ลุกหมดอะ
手数増やしたな。ほう。
มา
相手が対応するまでのこの一瞬を逃すな。
จริง
行け
ไปไปไป
怪物！
เอาเลยปฏิละ
発射ブーン。
มา
おっとっと、来るかい、坊ちゃん。
ไอ้เหี้ยมึงก็อายุไม่ต่างกับกูมากหรอกมา
ようござんすか。
早い。
ดิมาดิ
ダブルタッチフェイントから来る。
อู้โอเค
トップスピードのままボールに乗って回転。
ถ้ามันไม่ใช่สาม ดี คงจะดูสุดกว่านี้เนาะ
行くぜ、エアラッシュターン
โอเค
からの
แฟนคลับญี่ปุ่นเสียขวัญ
間髪入れずゴール前。違う、そこじゃない。俺の最高のプレーにドンピで連動してんのは
ใครใครไอ้ซึงิเหรอ
やっぱ潔じゃん。
มา
愛してるぜ相棒。
โอ้มึงรักกูเลยเหรอ
アンダートゥエンティもこのフィールドも俺たち二人でぶっ壊そう。
มา
裏抜けた。マジ完璧なパスだ。お前のドリブルを一番信じてんのは俺だ。いける。
มา
俺たちのサッカーは
ลูกแรกสวยๆใช่ไหม
こいつらにも突き刺さる。
อะไรอ่ะ ฮึ อะไรอ่ะ มึงมึงโผล่มาจากไหนเนี่ย กัปตันเหรอ
うそ、届くそれ。
เชี่ยแม่งโคตรสูงนะประเด็นอ่ะ เชี่ยถึงว่าเขาเป็นกองหลังที่โคตรเหนียว
なんだ今の。
เอ้ยเมื่อกี้เราบุกดีแล้วแต่มันแค่แบบตั้งรับดีเกินไปเว้ย
もしくは両方。プレイヤーの位置も俺のスピードもパスの落下点も
รู้หมดอะไรเงี้ยเหรอ
全部見て、あの一瞬で反射しなきゃ
ก็ไม่ทัน
説明つかないカバーリング。
จริง
視野、頭脳、身体能力。
เช็ดเค
どんなパラメーターしてんだこいつ。
เช็ดเค
これがアンダートゥエンティ日本代表
สมมติมึงเป็นกัปตันอะ
キャプテンオリバー・アイク。
知ってるか？
ว่า
Blue Lock じゅういちばん。
อะไร
よくストライカーは泥棒、ディフェンダーは警察に例え
อ๋อคอยจับโจรเหรอ
俺の目の届くところじゃゴールは盗ませねえよ、コソ泥ちゃん。
ไอ้เหี้ยมึงพูดเหมือนมึงไม่เคยเสียประตู
俺たちのマックスのプレーが一瞬で見抜かれて封じられた。
เมื่อกี้บุกดีนะแต่แค่แบบคนนี้แม่งสุดยอดไปหน่อยวะ
アンダートゥエンティ代表面白い。見つけたぞ、俺が挑戦したいや
มาจะท้าคนนี้เหรอ
つ。こいつが俺をグローへ導く壁。
โอเคเออ
やってみろよおまわりさん。首はつけといた方がいいぜ。
เจ็ดเค
はいはい。
ฝั่งมันก็คงคิดว่าไอ้เฮียแม่งไอ้เฮียนี่แม่งโคตรปากดีว่ะอะไรอย่างงี้มั้ง <laughs> ก็ปากดีจริงแหละแต่แบบมันก็เป็นความมั่นใจของเราเนาะ
Blue Lock アディショナルタイム。
อ่าฮะช่วงทดเวลาบาดเจ็บ
ねえナギ君、見てよこれ。
ん？何ユッキー。
เนี่ยยุกี้ซะด้วย
こいつらが今度の対戦相手アンダートゥエンティ日本代表だよ。
へえ、知らない。
データで敵の情報を予習しとこうよ。これがエースフォワードの仙道修斗だね。
ตัว เอส
国内リーグでもうレギュラーでゴールも決めてる。シュートもスピードもトップレベルみたい。
うん。でもなんかこの人はあれっぽくない？絵本で出てくる意地悪ギツネ。
<laughs> なんかわかるわかるそれ。じゃあこの
ไอ้ห่านี่แม่งหน้าเหมือนแมวใช่ปะ
キツネザル。
อ๋อ
確かにちょいかわ。このネルってやつは
เหมือนโคอาล่า
ハムスターっぽいね。
じゃあこいつは寝不足
สล็อตเหรออ๋อทานุกิเหรอ
こっちはお土産の謎こけし。
<laughs> 動物ですらないの？
おい、うっせえぞお前ら。
あ、リン君。
またやってんのかそのくだらねえ遊び。
มันก็อยากเล่นเหมือนกันผมว่านะ
そんな奴ら全員ミジンコの糞で十分だろ。
โอ้
え、ミジンコって糞するの？
えー、じゃあさ、こいつは？
お前が一番嫌いな生き物は何だ？
อ๋อ
え？
มึงใช้เปรียบกับสิ่งนั้นเลยเหรอ
ああ、蚊かな。寝そうな時にベッドに来る蚊、モスキート。
เออเป็นน่ารำคาญจริง
それがネチネチ性格悪くマウント取ってきて倒したくても倒せない。こいつはそんな不快でどうしようもない生き物だ。
ぬるいぬるい、てめえの血
โคตรเหี้ย
ぬりい。
おお。ぶっ殺してやろう。愛しさえ。
ねえ、やっぱこの遊びやめない？
จริงจริงโคตรโคตรเถื่อนพวกมึงนี่โอเคคนดูซึ่งคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะอ่ะซึ่งตอนนี้ก็แบบโอ้เปิดแมตช์มาเรียบร้อยนะแบบระหว่าง Blue Lock กับทีมชาติ ยู ยี่สิบ ของญี่ปุ่นเนาะก็ขอพูดที่ไม่เกี่ยวกับเกมเลยคือแม่งซาเอะตัวขายตั๋ว คือพอมันมาใช่ป่ะแบบไอ้เหี้ยมีแต่คนแบบเฮ้ยซาเอะแม่งมาแข่งว่ะเฮ้ยซื้อเสื้อซาเอะหน่อยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันเป็นตัวแบบคนเล่นระดับซูเปอร์สตาร์ระดับโลกแล้วอะไรเงี้ยเออไปเล่นหลายที่แล้วใช่ป่ะในต่างประเทศอะไรเงี้ยมันก็ต้องดังอยู่แล้วเข้าใจได้แบบนานๆทีมาเล่นในบ้านตัวเองเนาะแล้วก็ไม่เคยมาเป็นตัวแทนทีมชาติเลยเพิ่งมาเป็นครั้งนี้ครั้งแรกอะไรเงี้ยก็แบบมีคนสนใจเยอะเข้าใจได้ส่วน Blue Lock ไม่มีใครรู้จักก็เข้าใจได้ <laughs> เออนั่นแหละแต่เราก็ต้องทำให้ตัวเราแบบมีชื่อเสียงในแมตช์นี้ให้ได้ไม่งั้นทุกอย่างก็จบเห่เรื่องภาพเนี่ยสมมติ Blue Lock โดนยุบแล้วแบบอ่าผมขอไปเตะบอลหน่อยนะครับผมเคยอยู่ Blue Lock มาครับเขาคงจะแบบอี Blue Lock ไอโครงการกระจอกที่แบบมึงเคยล่มไปนี่หว่าอะไรเงี้ยมันก็แบบไม่ได้ป่ะมันต้องชนะเท่านั้นเนาะเพราะแมตช์นี่แบบมีคนจับตามองระดับโลกเหมือนกันนะคือแบบหลายคนในโลกนี่ก็แบบมาดูใช่ป่ะเพราะแบบมันอยากดูซาเอะเล่นเอาง่ายคือแบบมาดูซาเอะเล่นอะญี่ปุ่นดูทีมชาติญี่ปุ่นกับ Blue Lock คือของแถม feel นั้นอะหลายหลายหลายคนผมว่านะเออโอเคน่าสนใจแล้วก็ลูกแรกเราเปิดมาสวยมากบาจิระเลี้ยงดีหลบได้แล้วอ่าอิซังงี้รอไว้จุดที่ทำประตูได้เป๊ะๆแต่กล้องหลังของนั้นแบบพี่กัปตันแบบไปดักรอเลยแบบ no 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 ทำไม่ได้อะไรเงี้ยถ้ากูอยู่อยู่มึงจะยิงเข้าไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยซึ่งแบบเชื่อสมองการวิเคราะห์ร่างกายเขาแบบมันสุดมากเลยอิซังงี้บอกเนาะเลยทำได้อย่างนั้นอ่ะเออจริงบอกว่ากล้ามมันแน่นมากนะคนนั้นอ่ะตัวอย่างบึกเลย ก็นั่นแหละ โอเคแล้วเราจะต้องหาวิธีในการ ทะลวงให้นะเพราะแผนรอบนี้ที่เราใช้บุกเร็วคือแบบเหมือนจะเน้นบุกหลายคนมากกว่าเพราะแบบอ่าเขาเรียกไงสไตล์การเล่นของเราก็คือกองหน้าทุกคนเนาะก็จะเน้นในการบุกเร็วมากกว่าไม่ค่อยสนป้องกันขนาดนั้น ถามว่าแบบ ไม่สนเลยมันก็ไม่ใช่ก็สนอยู่แต่แบบก็ไม่ได้เน้นขนาดนั้นในช่วงต้นเกมนะตอนนี้เนาะจะเน้นในการบุกไปมากกว่าอะไรเงี้ยก็เข้าใจได้คนดูผมว่า วันนั้นแหละซึ่งคลิปนี้หลักๆก็คงประมาณนี้ผมว่าโอเคแต่แบบแม่ง Blue Lock โคตรใหญ่อะ Blue Lock Stadium โคตรใหญ่คนดูแบบมันจุคนได้แบบเป็นหมื่นเป็นแสนนะน้องผมว่านะเผลอๆน่าจะหลักแสนคนได้อยู่เออ หลักแสนคนแน่ๆ ไอ้เหี้ยโคตรโคตรยิ่งใหญ่ค่าตั๋วแบบแพง กระฉุดกระชอดแน่นอน <laughs> โอเคซึ่งคลิปนี้หลักๆก็ประมาณเนาะซึ่งลูกแรกเราก็โดนแบบ อ่าพี่กัปตันเขี่ยไปก่อนแต่ผมว่าเรามีโอกาสบุกอีกเรื่อยๆแหละ โอเคเราอยากเห็นการเล่นของซาเอฟกันนะว่ามันจะขนาดไหนเพราะแบบมันเกิดมาหลายตอนแล้วว่ามันเก่งมากเลยอะไรเงี้ยอยากเห็นแล้วว่าจะเป็นยังไงก็นั่นแหละคนดูถ้าเกิดใครชอบคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปน้องสำหรับวันนี้ขอตัวไปสวัสดีครับบ๊ายบาย
I love it, judgment, judgment, take me away. もうくだんない理想論は目散らしても。